รู้สึกความรู้สึกว่าคือมันบัลเล่จริงๆอ่ะ ดูลองดูขาดิลอยขนาดเนี้ย
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Motorexpo นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สาม ค่ายเนี้ย Yamaha Kawa Honda สาม ค่ายนี้ในคลาส หกร้อยซีซี ค่ายไหนหมอบที่สุดอ่ะอยากรู้ใช่ป่ะตามมาก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ก่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะไป เอาค่ายไหนก่อน นี่นี่ค่ายนี้ค่ายนี้เขารู้แล้ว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 ไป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  <laughs> พนักงานหาย เอ่ออันนี้นั่งนั่งคอมได้ใช่ไหมพี่ เออ โอ้ ถ้านั่งแม่งของ อาร์ หก มัน ถ้านั่งแม่งแบบบัลเล่เลยอะ นั่งแบบนั่งนั่งจิกเลยอะมันรู้ความรู้สึกมันเป็นแบบด้วยความที่มันเป็นทรง supersport เวลานั่งมันรู้สึกว่ามันหมอบแล้วมัน ข้างหน้ามันจะยืดยื่นไปข้างหน้ามากกว่าของตัว ZX หก อะ ความรู้สึกนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเวลาแบบคล่อมดูแล้วอะมัน ความที่มันเป็นทรง supersport มันจะบัลเล่รู้สึกความรู้สึกว่าคือมันบัลเล่จริงๆอะ ดูลองดูขาดิลอยขนาดเนี้ย เนี่ย
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
<laughs> คือแบบ คือแบบขามันลอยจริงๆอะแบบปลายปลายนิ้วแล้วอะตอนเนี้ย สองข้างเลยเออแล้วก็เวลาเวลานั่งใช่ป่ะความรู้สึกมันแบบมันมันหมอบแบบหมอบจริงๆอะอันเนี้ย เออ หล่อปะหล่อปะ <laughs> โหจะบอกว่าถ้านั่งนี่ถ้านั่งแบบหมอบจริงๆนะอันเนี้ย ความรู้สึกรู้สึกว่านั่งแล้วมันหมอบแล้วมันรู้สึกว่ามันมันให้ความมั่นใจที่แบบ เท่อะ เออเวลาแบบหมอบลงไปแล้วอะ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่มันเป็น supersport คลาสหกร้อยซีซี ต้องบอกว่าถ้านั่งอ่ะมันไม่มีทรงไหนที่แบบรู้สึกว่าสบายหรอกมันก็ เมื่อยเมื่อยแทบทุกค่ายนะ อืม ก็เดี๋ยวเราไปดูของ คาวาดีกว่าว่า จะนั่งเป็นท่านั่งเป็นยังไง เอ้ยทำไมมันไม่ไม่รู้สึกตอนเหมือนตอนขับมาวะ อันนี้มันสูงกว่าปกติวะพี่
อันนี้ปกติเลย
ฮะ
นะครับ
ปกติเลยเหรอ
ใช่ล้อติดพื้นหมดนะ
อืมทำไมรู้สึกว่าตอนเราขับมามันมันไม่สูงขนาดนี้วะ
ตรงนี้ยางเขาเติมเต็มหรือเปล่า ยางเราอาจจะ
อ๋อเป็นเพราะยางเขาเติมเต็มด้วยใช่ไหมพี่
ตัวนี้เขาเติมเต็มนะครับมันจะโดดขึ้นมา
อืม ไอ้ตรงเนี้ยพี่ผมถามหน่อยว่าถ้าอย่างบางทีอะเวลาเราไปปรับ ปรับเพื่อที่ให้ตรงเนี้ยมันสั้นมันเหมือนเขาว่าเขาเรียกว่าอะไร
ให้มันดึงดึงกลับ
ใช่ให้มันดึงกว่าเดิมมันมันมีผลอะไรไหม
ไม่มีไม่มีนะครับ
แบบปรับถ้าแบบ
มันอยู่ที่
แบบแบบปกติมันมีฟรีใช่ไหมพี่ถ้าตอนเนี้ยอันเนี้ยถ้าผมปรับแบบมันไม่มีรอบฟรีเลยอะเป็นไรปะ
อ่า ก็คือ อ่าไม่เป็นไร ก็อยู่ที่สไตล์ของเรานะครับ
หรอ
ถ้าเราบิด ถ้าเราชอบแบบว่า บิดปุ๊บมาเลยอ่ะ อ่า
เหมือนกับว่าให้ตรงเนี้ยมันมีช่วงเว้นว่างนิดนึงอะเวลาแบบ เวลาเราบิดมันเหมือนแบบไฟ หรือว่ามันจะทำให้สายบวมสายอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
อ๋อในเรื่องของดึงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าตัวนั้นอะไม่เป็นไร มันจะไม่หมุนเบรก
อืม
อืม
ก็คือสามารถปรับได้ใช่ไหมพี่
ใช่ แต่แนะนำว่าก็ให้มีฟรีนิดหนึ่ง เพราะเวลาเราเลี้ยวหรือโค้งเงี้ย
อืม
มือเราอยู่เงี้ย
อ่าฮะ
โดนนิดนึงปุ๊บก็พุ่งออกไปแล้ว
อ๋อคือคือข้อเสียอยู่ที่แค่ตรงนี้อย่างเดียว
ความ ใช่ ความปลอดภัยของเรา
อ๋อ รู้สึกว่าอันนี้มันจะ เมื่อยน้อยกว่าของตัวไอ้นี่นะ จากที่ไปลองมารู้สึกว่าไอตัวของ R6 อ่ะแม่งเมื่อยมากกว่า เมื่อยเมื่อยมากกว่าเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่าหน้าของตัว R6 อ่ะมันจะยื่นไปมากกว่ายื่นไปประมาณเนี้ย แต่ของ แต่ของ ZX6 อ่ะมันจะเข้าใหม่นิดนึงซึ่งรู้สึกว่าถ้านั่งอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างของ R6 กับตัว ZX6 อ่ะรู้สึกว่า ZX6 อ่ะมันจะนั่งสบายกว่าแอบแอบสบายกว่านิดนึงอืมพอรู้สึกความรู้สึกส่วนตัวผมคิดผมชอบ feel ของตัว ZX6R มากกว่าเพราะว่าเวลานั่งอ่ะมันนั่งได้เต็มกว่าแล้วก็ มันหมอบมันไม่ได้หมอบแบบหมอบจ๋าลงไปเลยมันยังเหลือพื้นที่ไว้ให้เราแบบนั่งเพื่อที่แบบไม่ปวดหลังอ่ะตัว ZX6 อ่ะมันเวลาท่านั่งอ่ะมันยังไม่บัลเล่เท่าเท่าตัว R6 นะมันยังแบบเหลือเห็นว่าแอบมันยังแอบเหลือให้เราแบบทิ้งน้ำหนักได้อะแต่ของเจ้าตัว R6 นี่คือบัลเล่เลยจริงๆก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าต่อไปในคลาส หกร้อยซีซี ก็คือ Honda เนาะตอนนี้เราลองของ Yamaha ไปแล้วแล้วก็ Kawa ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูของ Honda ซึ่งเป็น หกร้อยซีซี ครั้งแรกของ Honda ที่เป็นทรง Supersport นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะหมอบแล้วมันจะเราจะบัลเล่มากแค่ไหนถ้านั่งมันจะ ลำบากหรือเปล่าหรือว่าถ้านั่งมันจะสบายกว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ต้องบอกว่าในภายในงานเนี่ยถ้าเป็นของ Big Bike เนาะ Honda รู้สึกว่าคนจะบูมเยอะสุดเพราะว่ามันเปิดตัว ซี บี อาร์ พันมาแล้วก็ มีตัว CBR หกร้อย อาร์ อาร์ มาอีกตัวหนึ่งซึ่งกระแสตอบรับของคนอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็ไล่ออกมาพร้อมกันไง R หก ZX6 แล้วก็ตามมาเนี่ย
โอ้โหพอๆกันเลย อันนี้คือ ดูจากภาพก็ ถ้าความสูงรู้สึกว่ามันพอๆกับตัว ZX หก เลยวะพี่ใช่ปะ
ใกล้เคียงกันนะตัวนี้
เนาะ
แปดร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
อ๋อความสูงใช่ไหม
ใช่ครับ จากพื้นถึงเบาะนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกล้อหน้าเนี่ย มันจะเตี้ยลงกว่านี้ เพราะตอนนี้โช้คใช่
เต้ลงกว่านี้นิดนึง
เพราะโช้คเราตอนนี้โช้คหืน้ามันไม่ยุบเนาะ
อ ม
เราล็อกล้อหน้าไว้
อ๋อ ครับ ก็ต้องบอกว่า
เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวให้ครับ
หลังหลังจากที่คล่อมก็ความ ความสูงมันอะ รู้สึกว่าจะ พอๆกับ ZX หก ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วอะ R หก จะสูงจะจะสูงที่สุดเบาะนะถ้าถ้าถ้านั่งจากท่านั่งเราอะ R หก จะสูงสุดแต่ feeling ในการนั่งอะรู้สึกว่า ซี บี อาร์ ตัวเนี้ย นั่งพอๆกับ ZX หก เลยนะ feeling การนั่งความสบายในการนั่งอ่ะมันพอๆกับ ZX หก เลย ซึ่งจากที่ลองมารู้สึกว่ามันเท่ทุกแบบไม่ว่าจะเป็น R หก ZX หก หรือว่า CBR หกร้อย อาร์ อาร์ เนาะ แล้วแต่คนชอบอ่ะจริงเพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันก็เท่ในอีกแบบหนึ่งของ R หก ก็เท่ในอีกแบบหนึ่ง หรือว่าจะเป็นของในส่วนของ ZX หก ZX หก อาร์ เนี่ยก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งแต่เท่คนละสีคนละรูปแบบคนละสไตล์อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหน แต่โดยส่วนตัวแล้วจากที่ผมไปลองคร่อมมาสาม สาม สามแบรนด์เนาะรู้สึกว่า R หก นี่จะเมื่อยสุด อ่าแต่อยู่ที่คนชอบเหมือนกันว่าชอบแบบบัลเล่หรือว่าชอบแบบท่านั่งแบบปกติหรือแบบคร่อมแบบไม่เมื่อยอะไรเงี้ยเนาะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในคลาส หกร้อยซีซี ที่เรา มาในวันนี้นะก็จะมีสามค่ายเหมือนเดิม Yamaha Honda แล้วก็ Kawa สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำอะไรอีกก็สามารถติดตามชมกันได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ